สวัสดีครับ เอาเข้ามาเบิ้งลูกออดครับ เบิ้งลูกออด ที่มัน ตัดหางแล้วก็จะกลายเป็นกบน้อยครับ ครับปลายฤดูครับปลายฤดูกาลนะครับ ปลายฤดูกาลแล้วครับ นะครับ ปลายฤดูกาลแล้วครับมันก็จะ บ่หลายครับ ปลายฤดูกาลเดือน กันยาครับ เดือนกันยา ก็จะเพาะพันธุ์ได้อีกรอบหนึ่งครับอีกรอบหนึ่ง พันธุ์ได้อีกรอบหนึ่ง ก็จะเหลือบ่หลายหลายรอบครับ จะเหลืออยู่อีกประมาณหนึ่งรอบครับ ก็จะหมดฤดูกาล การเพาะพันธุ์กบครับ กบน้อยครับ กบน้อย กบน้อย กบน้อยของ บ้านเฮาฟาร์มกบครับ ครับ จำหน่าย อีกสองรอบสองล็อตก็จะหมดครับก็สิบ่เหลือหลาย เราเข้าไปเบิ่งข้างในกันนะครับ เข้าไปเบิ่งข้างในกัน ครับ เหยียบนะครับลาย มันก็ ไอ้ กินกันแล้วก็ตายครับ <laughs> ตายตายท้องอืด ท้องอืดครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ สามพันถึงสี่พันตัวครับ สามถึงสี่พันตัว ก็บ่หลาย ก็บ่หลายคือของเพิ่นครับ กบยี่สิบห้ามื้อครับ ตั้งแต่ นับตั้งแต่มื้อเริ่ม ผสมพันธุ์แล้วก็ออกเป็นตัวออดมาเป็นลูกออด ก็ได้ยี่สิบห้ามื้อ กับมื้อนี่แหละครับ ยี่สิบห้ามื้อก็จะเป็น เป็นกบน้อยครับ เป็นกบน้อย เป็นกบน้อย ครับตามฟังนะครับ เป็นดำๆนี่นะครับ ม่อนที่เป็นลูกออดอยู่ก็ยังบ่ทันได้เป็นโตก็มีครับ จะเหลือหลาย พอประมาณอยู่ครับ ที่เป็นลูกออดอยู่ยังบ่ทันได้ตัดหาง ครับ ใครสนใจอยากได้ อยากหาก็ ทักถามได้นะครับ เอาไปเลี้ยงไว้เพื่อ เป็นอาหารหรือเลี้ยงไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปีหน้า ก็ได้นะครับ ฝากติดตามนะครับ บ้านเฮาฟาร์มกบครับ สนใจก็ติดต่อหาครับ ติดต่อหาทักหาครับ โทรหาครับ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ ศูนย์ หก เจ็ด แปด สี่ เก้า ครับ ถ้าอยากได้ครับ พิกัดอยู่ บ้านนาอุดมครับ ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับ สนใจอยากได้ ไปทะเลี้ยงไว้ถ้าหยัง ครับ ปลายฤดูกาลครับ ปลายฤดูกาลจะขายกันอยู่ตัวละ สองบาทครับ ปลายฤดูกาลแล้วครับ จะขายกันอยู่ตัวละสองบาท นะครับ แต่ต้นปีเนี่ยก็ตัวละบาทครับ ตอนนี้ช่วงนี้ ผสมยากครับ ผสมยากแล้วก็จะหมดฤดูกาลนำแล้วครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ครับ ตามเบอร์โทรครับ ขอบคุณครับ